โอเอพาเที่ยวมาแล้วค่ะทุกคน ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ อี พี นี้จะพาทุกคนมาพบกับรถตุกๆค่ะ รถตุกๆเนี่ยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้นชินแล้วก็คุ้นตามากๆเลยนะคะ หรือว่าใครเคยเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคุ้นตาแล้วก็รู้สึกถึงความน่ารักของรถตุกๆมากๆเลยค่ะ รถตุ๊กๆนะคะในประเทศไทยเนี่ยเริ่มต้นเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม นะคะ แต่ว่ารถตุ๊กๆที่เอามาดัดแปลงในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะพิเศษก็คือว่าเขาจะมีลักษณะตรงไฟหน้านะคะ จะมีแบบว่าความกลมนะคะ แล้วก็บางบางคันอาจจะเป็นไฟแบบเหลี่ยมนะคะ แต่ว่ามีลักษณะคล้ายๆกับหน้ากบนั่นเองทุกคน รถตุ๊กๆเนี่ยค่ะก็จะมีบทบาทในการที่จะเป็นรถแท็กซี่นะคะ รถนำเที่ยวนะคะ รถโดยสารนะคะ ใครที่เป็นวัยรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ น่ะจะคุ้นเคยกับการที่นั่งรถตุ๊กๆกลับบ้านนะคะ ไปรับไปส่งกลับบ้านทุกๆวันเลยค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เอ๊นั่งรถตุ๊กๆทุกวันเลยเพราะว่าค่าโดยสารถูกนะคะ แล้วก็สามารถนั่งกับเพื่อนๆได้หลายคนเลยค่ะ และใครที่ยังไม่เคยนั่งรถตุ๊กๆหัวกบแบบนี้น่ารักแบบนี้หลากหลายสีแบบนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามาใช้บริการรถตุ๊กๆที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เลย รับรองว่าถ่ายรูปจึ้งแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ